คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับสวัสดีครับพี่นางสวัสดีครับผม
จ้ะสวัสดีค่ะ
พี่นางนะครับมาตามความฝันพี่นางฝันหรือยังหรือว่าได้เลขอะไรครับงวดนี้
ไม่ฝันเลย วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันนี้วันที่3เอง 3-4 นะครับ
วันที่ 3 ไม่ฝันปกติหวยออกเสร็จแล้วจะฝันวันนี้ไม่ฝันเลย
โอ้ตั้งแต่กระท่อม
ตั้งแต่กระท่อมหัก
ไม่ฝันอะไรเลยยังไม่ฝัน
<laughs> ไม่เลยแล้วแต่ว่ามันนั่งอ่ะ นั่งเห็น
นั่งสมาธิเห็นยังไงพี่นางลองเล่าให้ฟังนะ
เมื่อวานมานั่งที่
ครับ
นี่ก็ เคยจึ้งนึกนะกี
เห็นขาจึ้ง
จึ้ง กีเจียนได้นะเหมือนคนขุดดินแล้วก็เหยียบอ่ะ
โอ
จ้ะ
้
แบบนั้น เห็นแบบนั้นเห็นกีขุดดินเห็น ได้กี เอาขึ้นมาแล้วก็เอาเท้าเหยียบอย่างนี้นะ
เอาเท้าเหยียบ
จ้ะก็เห็นแบบนั้น แล้วก็นั่งไปเรื่อยๆก็เห็นเป็นแมลงเจปี้หรือกีโนนังจานบายนะจานข้าวเหมือนที่ตัวที่เรากินข้าวเมื่อกี้
โอ้ ครับ
แต่จานนั้นน่ะจานที่ว่าเห็นนั่นเป็นจานที่ว่าเราใส่ข้าวให้ไหว้ปูที่เราไปใส่ข้าวกินกันเมื่อกี้นะ
โอ
จานก้ระเบื้องอ่ะ
จานกระเบื้องไม่เคย
นั่นแหละ จานนั้นแหละแล้ว ปกติก็ไม่เคยเอามาใส่ข้าวกินนะแต่วันนี้เอามาใส่ข้าวกิน
พอฝัน
ไม่รู้มันอยู่ๆก็สงสัยล้างแล้วก็ใส่เลยเอามาแล้วก็เลยใส่กินกันเมื่อกี้ปกติจานนั้นจะเอาไว้ไหว้
ครับ
เอาไว้ใส่ข้าวใส่อะไรไหว้เจ้าที่อยู่นี่นะ
เอ๊ะฝันก็คือ เหยียบเท้าได้ยินเสียงเหยียบด้วย
เตเบียเห็นเป็นดิน แล้วก็มีเท้าเหยียบอย่างนี้นะข้างเดียว เห็นนิ้ว5 นิ้วชัดเลย
เห็นนิ้วฮะนิ้วมองเห็นเลย
มองเห็นนิ้ว
ในขณะที่นั่งสมาธินะ
เห็น
อ๋อ
แล้วนั่นแหละแล้วก็เห็นแมลง
เอาคือนั่งสมาธินะไม่ใช่ฝันนั่งสมาธิเห็น
ไม่ได้ ไม่ฝันฝันแต่ก็จำไม่ได้มัน
นั่งสมาธิ
ไม่ฝันนะงวดนี้ยังไม่ฝัน ก็เลยตีเอามาตีเป็นเลขเนาะ
เอาตีเป็นเลขก่อนก็ได้เนาะคือนั่งสมาธิเอา
อ๋อ ผิด นี่
เดี๋ยวขอดูแบบชัดๆนะใกล้ๆนะ
จึงกับเจ็ด
ตีเป็นเจิงกับเจ็ดเรียมปรำห้า
เรียมปรำ ก็เคยติงค้างเคยมุย
โอ
ก็เลย 175
้ 175 กับ
แล้วก็เห็นแมลง2 ตัวอยู่บนจานก็เลยเอา20
อันนี้นั่งสมาธิเหมือนกันเห็น
เห็น ก็เลขนั่งสมาธิได้ไม่ใช่เลขฝัน
ไม่ใช่เลขฝัน
จ้ะ
ฝันยังไม่ฝันแต่เลขนั่งสมาธิได้
ยังไม่ฝัน
แต่ปกติพี่นางเนี่ยนั่งสมาธิเห็นนี่แม่นนะ โดยทั่วไปเห็นแม่นนะ
จ้ะก็ถ้า
ที่
ขอให้แม่นอีกค่ะ
โอ้
ขอให้แม่นอีก
ขอให้แม่นอีก
จ้ะ ก็ เห็นเป็นเคยจึงกี่เจียนได้แต่เห็นเท้าอะนับเท้าได้เลยว่า5 อันเลย
นับเท้าอะ
นับเลยนับนิ้วเลย
นับเลย
นับ
ตอนนั่งสมาธินี่นับเลยจ้ะ
นับเลยค่ะเห็นชัดมาก
เห็นชัดมาก
แล้วก็แมลงแล้วก็พอตื่นมาเราก็เห็นแมลงอีก2 ตัวกี่อยู่บนจานข้าว ก็เอาได้ค่ะห้อยด้วย
ห้อยด้วย
720ก็ได้จานกับ7 เจปี
จานก็เจ็ด
ถ้า0ยังอยู่ ก็175ก็ได้แต่งวดที่แล้วเลขมันเข้าเลข3ตัวท้ายลอตเตอรี่ แล้วก็18ก็เลขบน ให้ห้อยแต่ว่าไม่ได้เขียนให้
18 โอ้ มันได้เขียนให้แต่ว่าคุย
ไม่ได้จับคู่ให้แต่คุย
เลขอะไรนะที่คุยว่าบอกว่าอะไรนะ
ก็มันได้578นั่นแหละที่ว่า8อยู่ท้ายที่ว่าฝันเห็นปู่อยู่หลังบ้านก็ว่า8อยู่ท้าย
โอ้แปดอยู่ท้ายอ๋อปู่อยู่หลังบ้านเออใช่ใช่
จ้ะ 8 อยู่ท้าย ใช่ก็จำได้อยู่ตัวเองพูดเลขไหนแต่ตัวเองก็ดึงลอตเตอรี่ไว้ท้าย18อยู่3ใบแต่มันไม่ถูกรางวัลที่1ไม่ได้ซื้อหวย
อืม ไม่ได้ซื้อหวย
<laughs> จ้ะ
ดึงลอตเตอรี่ไป3 ใบ
ดึงไว้3ใบชอบเพราะว่า
18
ตัว78มันดังมากกลัวมันไม่ออกเป็นพวกเลข3ตัวมันก็ไม่ออกจริงมันมาออกของลอตเตอรี่จ้ะ
ครับ
มา578ตรงๆเลย อันนั้นก็ฝันว่า ตะจิกเปรียกระทับปวโจล
อืมโปโจ
แล้วก็หาวตัวเองก็เลยเอา5ใส่
ก็เป็น
แต่ทีนี้มันอั้นแรงน่ะอั้นซื้อไม่ได้ก็เลยตัวเองก็เลยมาดึงท้าย18ตัวเองก็ยังพูดในคลิปว่า ตัวกันแล้วกันทะเบียนรถมัน1517ก็ให้ห้อยมา17 15 17 18ให้ห้อยเอา
ครับให้ห้อยเอาก็เข้าเลขห้อยแล้ว
ตัวกันตัวกัน
ตัวกันเลขห้อยเข้า
ใช่ออกมาตัวกันจริงๆ <laughs> เพราะว่าเลขถ้ามันดังมากๆมันจะไม่ค่อยออกนะ จ้ะ ตัวเองก็ไปดึงท้ายลอตเตอรี่ไว้18
3 ใบ
มันไม่ใช่เลขชุดจ้ะเป็นเลขใบดึงไว้มันไม่ถูก มันไม่ถูกสองมันไม่ถูกเลขบน
ก็ อย่างน้อยก็ได้บ้างได้อะไรได้เท่าไหร่งวดที่ผ่านมา
ได้ตัว578ค่ะ
578 อ๋อ
แล้วก็พี่เนงเขาก็ดึง10ไว้3ใบก็ได้อยู่ได้ค่าฝันอยู่ค่ะ
3 ใบ พอได้ค่าฟันอยู่เนาะ
จ้ะได้ค่าฝันอยู่นิดหน่อย
งวดนี้จะเอาค่าฟันเยอะไหมงวดนี้
อยากเอาเยอะๆ
ครับก็นี่ครับเลขต่องวด
<laughs> จ้ะ
พี่นางนะครับก็มาแล้วนะครับเป็นแนวทางเลขมาเยอะด้วยงวดนี้น้อยมาก
ก็ไม่ฝันเนาะถ้าฝันเลขมันก็จะเยอะเหมือนเมื่อกี้ฝันก็ตีไว้975ตีไว้970อะไรมันออกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ด้วย ไอ้790อะไรนั่นน่ะเลขรางวัลที่1เขาน่ะมันก็มาเลขเราฝันพอดีอีก
ครับ
มันไปเข้าเลขนั้นพอดี ก็
อ๋อ
ถ้าว่าฝันเร็วก็เลขเยอะอีกยังอย่าเพิ่งฝันอะดีแล้ว
อ๋อครับพรุ่งนี้ปู่คำแสนก็มาที่นี่
ทีนี้ ก็พอให้เลขไปแล้วก็รอความฝันอีกรอบอีกค่ะทีนี้
ครับ เอ๊ะแล้วก็ฝันแม่นตรงที่ว่าปู่คำแสนจะมาที่นี่ฝันว่ายังไงนะปู่จะพาไปขุดพระ
ก็ฝันว่า ไปขุดพระกับปู่ตรงนั้นเลยจิกเปรีย
โอ้โอ้ตรงไหนพาไปดูเลยนี่เดินไปดูเลยไหนๆก็ไหนแล้ว เดี๋ยวเราจะได้เป็น แนวทาง
ก็
ตามความฝันครับเนี่ย นี่ครับเรา มาดูความฝันที่
แตงนิ่ง
ขุดพระตรงนี้
จิกเปรียแตงนิ่ง
โอ้
ตรงนี้
ตรงนี้
ปู่อยู่ฝั่งนี้ ตัวเองอยู่ฝั่งนี้ตัวเองเป็นคนถือเสียมปู่อยู่นั่งนี้ตัวเองวางปู่เจ้ากระดำตรงนี้วางในรูปภาพปู่ ก็แบบนี้เลย
แบบนี้เลย
<laughs> ก็ปู่กินจิกแตร่จิกแตร่ก็เพิ่งจะเริ่มขุดแล้วก็ โอ้ยแต่ว่ามันก็ไปออกไอ้ตรงเลขที่เคยออก071อยู่ข้างล่างนู้นน่ะเห็นไหมมันเคยเห็นเลขตรงเนี้ย071อ่ะ
นั่น อันนี้ออกเมื่อวานไม่ได้ดู
เคยที่มันเคยเห็นเลขตรงนี้ที่ว่ามันออก71 70ตอนนั้นเคยเห็นอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
มีหน้าละฝันว่ามาขุดตรงนี้เพราะเลขเดิมมัน10เนาะ
10ตรงนี้ใช่ไหม
07
107 170อ๋อ
071อ่ะเคยเห็น07ตรงเนี้ย
โอ้เราลืม
แต่ว่าตัวเองน่ะไม่คิดว่ามันจะออก10ไง ก็เลยชอบ7007มากกว่า
ไม่ชอบ อ๋อครับ
ก็แต่ว่ามันไปออกเป็นเลขลอตเตอรี่นี่แหละมาขุดตรงนี้แหละแล้วเลขตรงนี้เคยเห็น07ที่มันออก07แต่รอบนี้มันมาออก0กับ 1เลขมันออกไม่สวยเลยไม่ถูก
0กับ1
แต่พี่แนงดีนะเขาดึงลอตเตอรี่ไว้
ดูลอตเตอรี่ไว้
<laughs> ตัวเองไม่ได้ซื้อตัดเอา
ครับเนี่ยพี่นาง
ส่องดูมันมีไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ครับก
เห็นเลขบ้างไหม
็ ขุดพระตรงนี้ภูมิแสนอยู่ตรงนี้
จ้ะ จ้ะตัวเองอยู่ฝั่งนี้ตัวเองเป็นคนถือเสียม
ไม่ใช่พรุ่งนี้ผู้
ทีนี้
คำแสนจะมาขุดหลุมเสาบ่
<laughs> ก็นั่นแหละคงจะประมาณนั้น
ทำไมฝันแม่นแท้
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะก็แบบนั้นแล้วทีนี้ก็ นั่งเห็นกิจิกเดยมัวกับเจิงเจียนจ้ะนะเจิงเจียนเดยเลยนะ
โอ้ จึงเหยียบดินเลย พรุ่งนี้แหละท่านจะมาเหยียบให้
ก็น่าจะแบบนั้นละค่ะ <laughs> คือตามนั้นเลยคือเห็นแบบไหนก็เป็นจริงๆแล้วก็
อ๋อ
ปู่ก็น่าจะมาเหยียบดินให้จริงๆนั่นแหละ
คือฝันไปก่อนล่วงหน้าฝันก่อนกระท่อมหักเลยเนาะ ฝันก่อนกระท่อมหักนะ
ใช่ อันนั้นฝันก่อนค่ะฝันก่อนแต่เหยียบ
ฝันก่อนแล้ว
แต่ว่าเห็นเหยียบดินนี้ของ หวยออกแล้ว
ก็ต้องตีความฝันแล้วฝันก่อนหวยฝันก่อนหวยออกที่ว่าปู่มาเหยียบดินที่นี่มาขุดพระที่นี่
จ้ะจิกเปรีย
นั่นแหละขุดพระเอ๊ะทำไมปู่กระท่อมหักแล้วปู่ก็มาจริงๆด้วย นั่นแหละงงมากเลยความฝันนี่แน่นอนจริงๆ
<laughs> ก็ว่าเห็นทหารเห็นอะไรเดี๋ยวก็จะมีคนมากับปู่ก็เป็นทหารอย่างว่าแหละ
โอ้มีทหารมี
<laughs> จ้ะ
ตำรวจด้วยแล้วก็นั่นแหละเอามีทหารมาด้วยใช่ไหม
ค่ะ จ้ะ
เห็นทหารเห็น
เห็นทหารเห็นอะไรเขาอยู่ในสวน
โอ
ฝันงวดที่แล้ว
้แสดงว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวปู่ก็ต้องพาเจ้าหน้าที่มาช่วย
ครับอ่ะพี่นางอ่ะมาสรุปเลขความฝันอีกรอบหนึ่งตัวนี้เลยก็ไม่ได้อะไรงวดนี้
จ้ะ ไม่ใช่ฝันมันเป็นเลขเห็นนะคะเลขไอ เคยนึกเจนได้นะ
อ๋อ
ก็เลยตีเป็นเลข5 เจนกับ7เห็นขาข้างเดียวก็เลยเอา1อันนี้ก็เห็น
จ้ะ
แมลงอยู่2ตัวก็อยู่ในจานข้าวเลย720
720
20ให้เอา
ครับเดี๋ยว
เป็นแนวทางก่อนเดี๋ยวให้ฝันก่อน
ครับพี่นางนะครับคนฝันแม่นนะก็ถือว่าแม่นนะครับฝันแม่นจะเลขแม่นหรืออะไรแม่นก็ฝันแล้วส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
<laughs>
อย่างเช่น กระท่อมกอนหักนี่ก็ฝันเหมือนกันใช่ไหม
ฝันอันนั้นก็นั่นแหละฝันว่ามีที่ว่ารอบแรกมีทหารมีนายพลเข้ามา
อืม
แล้วทีนี้ในความฝันน่ะว่าตัวเองน่ะไปอยู่ในเป็นบ้านหลังเก่าๆ
อืม
เสร็จแล้วก็ เขาอยู่ๆเขาก็บอกว่าจะมาขอเช่าบ้าน
อืม
ตรงนี้ได้ไหมเขาจะมาเช่าบ้านหลังเก่าอันนั้น
โอ้เช่าบ้าน อืม
แล้วในความฝันตัวเองกับพี่แนงก็บอกว่าพี่แนงเราไม่ได้เช่าแล้วเราให้เขาเช่าไป
อืม
นั่นแหละก็แต่ตัวเองรู้แล้วแหละว่าเราจะต้องมีการเสียอะไรสักอย่างของเรา
ครับ เสีย
ก็นั่นแหละ
ก็เลยมาเสียกระท่อมไป
<laughs> เสียกระท่อม ก็เข้ามาเช่าเนาะเขาเอาไปเลย
เขามาเอาไปแล้ว โอ้
<laughs> แต่ตัวเองก็ภาวนาว่าคืออย่าให้มันเป็นอะไรที่ว่า
หนัก
หนัก ค่ะก็ถ้าเป็นกระท่อมก็เรารู้แหละว่ามันจะต้องพังเพราะว่าก่อนที่เมื่อวันที่26มาครั้งสุดท้าย มองเห็นมันผุมากแล้วทีนี้มันอากาศมันร้อนมันฝนยังไม่ตก ก็เลยภาวนาบอกเจ้าที่เจ้าทางบอกว่า ถ้าจะหักยังไงก็ให้หักตอนฝนตกนะอย่าหักตอนไม่มีฝน ว่าอย่างนี้ ก็หักจริงๆ
อ๋อ สาธุขอบคุณพี่แดงครั้งเอ้ยพี่นางอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> ครับผม